When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way,
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาชมบรรยากาศที่ไร่
There's nowhere else
เช้านี้นะครับ ก็มีการ
is fall.
ให้สารปรับปรุงดินนะครับพี่กบก็จะโรยสารปรับปรุงดินนะครับ
So that I
เดือนละประมาณ1ครั้งนะครั้งละประมาณสักครึ่งโลถึง1กิโลต่อต้นนะครับ
With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew
ต้นนี้ก็เป็นมูซังคิงนะครับ
can make
ก็เป็นต้นที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นักนะฮะแต่เอามาเลี้ยงนะลองศึกษาดูว่าเขาจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็เป็น กบชายน้ำนะครับ พี่กบปลูกกบชายน้ำไว้10ต้น ก็จะมีออกเป็น2ส่วนนะที่มีความแตกต่างกัน โซนที่ผ่านมาเนี่ยที่กำลังให้ปุ๋ยเนี่ย จะงามดีมากเลยนะต้นเหล่านี้ ก็ไม่เคยปลูก ต้นไม้อื่นนะ ข้างเคียง คือต้นมะละกอนะแต่เมื่อก่อนนะพี่กบก็ปลูกมะละกอ นะบางต้น ซึ่งต้นไหนที่ไม่ได้ปลูกก็โตดีเนี่ยอย่างต้นเหล่านี้เราจะเห็นว่ากบชายน้ำโตมากเลย สูงประมาณเกือบ2เมตรแล้วน่าจะประมาณ2เมตรแล้วด้วย นะครับมีอยู่ประมาณ 4-5 ต้นถือว่า ขนาดหรือไซส์เนี่ย ใกล้เคียงกันมาก ส่วนที่ถัดไปนะครับที่เห็นนู้นนะฮะ อันนั้นจะมีก่อนหน้านี้ก็มีการปลูกมะละกอด้วย ทำให้ต้นเหล่านี้จะงัด แต่ก็ ยังถือว่าสมบูรณ์ดีอยู่นะฮะ เดี๋ยวเลี้ยงต่อไปก็ น่าจะเป็นต้นที่แข็งแรงนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ก็จะให้สารปรับปรุงดินแบบนี้ฮะเดือนละครั้งนะครับ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณสักครึ่งโลนะฮะต่อต้น นี่นะครับ ก่อนหน้านี้เคยเลี้ยงพวกคุณนายตื่นสายไว้ แล้วก็พอเอาคุณนายตื่นสายออกก็ไปปลูกเลี้ยงหญ้า แล้วก็ให้ปุ๋ยนะทางดินบ้างนะครับ ส่วนทางใบก็จะ พ่นอาหารพืชจุลธาตุ แคลเซียมโบรอน แล้วก็มี ยาป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลงอะไรบ้างนะครับ
You make me hope
เนี่ยก็ถือว่า ต้นกำลังเติบโตอยู่นะครับ มีอยู่ ตรงนี้เป็นน้ำดำนะฮะ เอากบใช้น้ำออก เอาน้ำดำมาลงแทนต้นหนึ่ง ก็งามดีเหมือนกัน
All I ever need. No one else will fill my heart like you do. Fill my heart like you do.
พี่กบก็ได้น้องบีนะมาช่วยดูแลสวนแล้วก็เป็นเพื่อนในการเดินทาง ก็ตั้งแต่ มีน้องมาช่วยก็ ทำสวนได้เตียน น่ามองขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แล้วน้องเขาก็ขยัน ทำงาน เองคิดเองได้ อันนี้ก็ต้นมะพร้าวเนาะ ปลูกมะพร้าวนี่ไม่เคยงามเลย หลังจากที่ได้เอาแนวของอาจารย์โรจน์มาใช้เนี่ย มะพร้าวก็งามดีนะครับ คิดว่าน่าจะได้ผล ก็ใส่นะสารปรับปรุงดิน นะครับ ก็ใส่ทั้งมะพร้าวทั้ง ทุเรียน แล้วก็ต้นไม้อื่นๆในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยก็ใส่ นะครับ พื้นที่ของพี่กบก็พยายามจัดปรับแต่งให้มันมีความ ลงตัวนะฮะ แล้วก็ สะดวกสบายในการใช้สอย แล้วก็มีการปลูกต้นไม้ นะ พืชพันธุ์ไม้ต่างๆ นี่ฮะ สารปรับปรุงดิน กระสอบก็มีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ จริงๆแล้ว คุณโรจน์จัดเต็มเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ เราดูแลบำรุงดินตัวนี้ แล้วก็มี ธาตุอาหาร ที่จะเป็นของพืชบางอย่างนะ อยู่ด้วยนะฮะ ก็ทำให้ อย่างที่เห็นนี้นะครับ ทุเรียนก็มีการเติบโต เจริญงอกงามดีนะครับ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ พอสมควรนะครับ ค่อนข้างดีเลยแหละนะฮะ ประทับใจมาก อย่างเนี้ยต้นนี้ นกหยิบสองต้นเนี้ย งามมากๆเลย แปลงนี้ปลูกหลังจากกบใช้น้ำประมาณ 6 เดือนนะครับ แต่ก็โตดีนะโตพอสมควรเลยครับ เวลาเราให้ปุ๋ยหรือให้สารปรับปรุงดินแล้วเราก็จะรดน้ำ นะฮะรดน้ำตาม ซึ่งพี่กบก็ มีระบบหัวน้ำ2แบบนะฮะ แบบแรกก็คือแบบทั่วไปนะครับใช้หัวทั่วไป นะครับ แล้วก็ส่วนอีก แบบหนึ่งก็คือเป็นมินิสปริงเกอร์นะฮะก็ไปใช้ในล็อกของ พวกน้ำดำโอชีแล้วก็ พวงมณีนะครับอันนี้ก็คือแบบทั่วไปนะครับ อัตราการกินน้ำก็ค่อนข้างจะ เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ทดลองดูว่าแบบไหนจะดีกว่า กันนะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับบริเวณโคนประกบก็เอาพวกใบไม้นะกิ่งไม้ มาสุมกองไว้ตรงโคนนะเพื่อรักษาความชื้นด้านนี้เป็นหน้าแล้งนะครับ ก็ทดลองทำดูนะฮะเพื่อให้ทุเรียนนะเขาระบบรากเขา ไม่โดนปะทะความร้อนมากเกินไปนะครับ แต่พี่กบว่าได้ผลดีนะ ได้ผลดีค่อนข้างพอใจมากเลย ก็เพื่อนๆลองไปทำดูได้นะครับ มีเศษวัสดุใบไม้กิ่งไม้อะไรต่างๆก็ เอามาใช้ได้นะครับ คือทำให้เรามีกิจกรรมทำในสวนนะฮะ ครับก็ได้ศึกษาไปด้วยนะครับเพื่อนๆครับ อีกอย่างหนึ่งพี่กบก็ปลูกผสมผสานนะฮะทุเรียนมีหลายสายพันธุ์มากๆก็อยากจะดูว่าทุเรียนแต่ละสายพันธุ์มีรสชาติเป็นอย่างไรนะครับที่เราปลูกเอง ก็อาจจะได้ผลดีอย่างไรก็จะเอามา เล่าสู่กันฟังต่อไปนะครับขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามนะครับ
City nights, have a way of waking up, dirty minds, no one ever get enough. But we will try everything to get it right. We'll get it right. Look at the big wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover it. I know I've got I know I've got Can't be wasting my time. Can't be wasting my time. Can't be wasting my time.